สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทางค่าย Yamaha นะครับจะทำการเปิดตัว All New Tracer 9 GT ABS หรือว่า 9 GT ABS รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ โดยมันจะมาในแนวมอเตอร์ไซค์ Touring Adventure ซึ่งได้รับการออกแบบใหม่จากรุ่น Tracer 900 GT ก่อนหน้านี้ และก็มาพร้อมกับขุมกำลังลูกใหม่ 3 สูบ 888 cc เครื่องเดียวกันกับ MT-09 เวอร์ชันใหม่นั่นเองครับ All New Yamaha Tracer 9 GT ABS นั้นมีกำหนดการเปิดตัวในประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 28 กรกฎาคม 2021 นะครับ แม้ว่าพื้นฐานตัวรถนั้นจะใช้ร่วมกับ MT-09 เวอร์ชันใหม่ แต่ตัวเฟรมจะได้รับการปรับแต่งพิเศษ และมีการติดตั้งระบบกันสะเทือนที่ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของ KYB นะครับ ซึ่งพัฒนาร่วมกับ Yamaha นั่นเอง ที่ปรับตั้งค่าแรงสั่นสะเทือนแบบเรียลไทม์ปรับตามพื้นผิวของถนนหรือเส้นทางที่แตกต่างกันทำงานร่วมกับข้อมูลที่ได้จากระบบ IMU ของตัวรถ ซึ่งจะทำให้การขับขี่นั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนั้นแล้วตัว subframe นะครับยังได้รับการออกแบบมาใหม่ เพื่อให้มีความเสถียรในการขี่ในความเร็วสูง สวิงอาร์มยังมีดีไซน์ที่พิเศษนะครับที่ยาวกว่า MT-09 ถึง 60 มิลลิเมตรด้วยกัน เพื่อให้เหมาะสมกับแนวทางของตัวรถ และยังสามารถติดตั้งกล่องเก็บสัมภาระ 3 ใบ ซึ่งมีของแท้แบบตรงรุ่นจะวางขายด้วยนะครับ ความสูงเบาะน่าจะอยู่ที่ 810 มิลลิเมตรซึ่งจะต่ำกว่ารุ่น Tracer 900 GT ก่อนหน้านี้นะครับอยู่ 40 มิลลิเมตรด้วยกัน ระบบไฟส่องสว่างของตัวรถจะเป็นแบบ LED ซ้ายขวาพร้อมไฟ monofocus ตรงกลางนะครับ ชิวหน้าทรงสูงแบบปรับได้ การ์ดแฮนด์หน้าจอแสดงผลแบบ TFT สีขนาด 3.5 นิ้ว ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Quick Shifter ทั้งการเพิ่มและก็ลดเกียร์ครับ ทางด้านขุมกำลังนั้นจะมาในพิกัด 888 cc 3 สูบ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วให้แรงม้าสูงสุดที่ 120 PS ที่ 10,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 93 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ 6 สปีดครับ ความจุถังน้ำมัน 18 ลิตร ซึ่งถือว่ามันเป็นรถที่มีโอกาสนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ มาขายกันในประเทศไทยเราสูงมากๆเลยทีเดียว หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้ง
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส